ไอ้เหี้ย
คุกเลยอะ
แบบคุกๆอะ
ทำอาหาร
ถูกต้อง
เขาเรียกว่า cooking เนี่ย
<laughs> แอมเบอร์นี่มันใช้3ดาบป่าวะไอ้3 emerald ป่าวะ
<laughs> มึงจะเป็นโซโล่อะ
พูดผิดไอ้เหี้ย3 emerald
อะไร ไม่เดียวนะ
นั่นแหละเม็ดเดียว
น้ำตาจะไหล
มี emerald ป่ะเอาไม่ต้องละกูได้ละ
ต้องถามหาพ่อ
ไม่ก็กูกลับมาเพิ่งกูเห็นว่าในกล่องกูมีไง
ไอ้เจ
มากูพร้อมแล้วเฮ้ยไก่กูอยู่ไหน
มึงจะเข้าไปเอาบ้านมันไหม
เอาไม่เอาไก่ก่อนเนาะ
ไปเอาไอ้เชี่ยมึง
เฮ้ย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 มึงเห็นไหมมันอ่ะมึงเห็นไหมมันอ่ะเฮ้ย
ไอ้ นี่ เห็นแล้ว
แทงเหรอ
มึงกลัวมึงจะเอามันไหมล่ะ
ไม่ กูว่ามันเอาบ้านกูหรอกมันเอากูว่ามันเอาบ้านเราแน่ๆวะ
เฮ้ยคุณมันมึงไม่ใส่เกาะวะมึงเกาะหนังนี่น่ะ มึงลืมเนี่ย
เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงเหรอไม่ถึงได้ไงวะไอ้เหี้ยคนอื่นทำไมมันดึงถึงวะ
ถึงกัน
ไอ้เหี้ยความสามารถพิเศษ
เฮ้ยไปตีตรงกลางกันด้วย
รู้ว่าเลซี่เวอร์ชันอัปเกรดวะ
เอ้ยเอาบ้านดีกว่าวะ เฮ้ยนายจะหนีทำไมอ่ะ
ไม่สัตว์
เฮ้ย ครึ่งหนึ่งแล้วเฮ้ยพวกมึงครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย
แมว เอ้ย
ให้แพ้ได้ไปกูตีเอง
ไปอะไรไป
เดี๋ยว
กูไล่เล่นมันอยู่
เฮ้ยไก่มันจะปาไก่
ฮะใครได้วะ
กูได้
ไม่รู้ว่าแต่มึงวิ่งไปก่อนเลยเดี๋ยวกูนี่เองแต่กูกันหลังฮะ ไม่ต้องถอยวะไม่ได้วะเพื่อน
บ้านชมพูเนี่ยเอาไงวะ
เฮ้ยเชี่ยกูจะตาย
ทันไหมเนี่ยเอาทันไหมเนี่ยไม่ทันแล้วมั้ง
ช่วยด้วย เฮล
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่มีใครตามกูไหม
โอเคเรา
โอเค
ทุบได้แค่เตียงเดียวก็เตียงเดียววะ
ไอ้กล่องมันไม่ต้องละกูขโมยไป ปง
จะได้ double enchant ขยะจัดแต่ก็ไม่เป็นไร
โอ้โหขี้กับไฟ
กูมาแก้แค้นในสัตว์
ขับเคลื่อนด้วยความแค้นวะ เฮ้ยดีอยู่
อุ้ยคุณเหรอตกใจ เหี้ยเกือบฆ่าพันธมิตรเลยไอ้สัส
พวกมึงตีสีเหี้ยอยู่วะ
อ๋อเปล่ากูแค่ไปทักทายเขาเฉย
ก็สีเหี้ยอะไรต่างกันเนี่ยอ๋อสีชมพูไอ้สัตว์
สีชมพูน่ะ
ทั่วจริงๆไอ้เหี้ย
สวยมากคุณเอาเตียงได้เอาเตียงได้ไหม
บ้านเตียงอยู่ เตียงอยู่ไหนวะ
เตียงนั่นน่ะขวาบนอ่ะ โอ้ยเฮียกูไม่น่ามาเลยกูตาย
กูไม่น่ามาแล้ว
ขอโทษกูหาเตียงไม่เจอ กูขอโทษกูผิด
ฉันทำผิดไปแล้ว
เอ๊ะ ไม่ด่ากูด่าเพชรวะ
ก็มันเรา
อัพบ้านเนี่ย
อ๋อถ้าบ้านมันจะเป็นงั้นเหรอ
ฮะ
ใช่ถูกต้องใช่
อ๋อ
กูเลยแบบเราจะได้ดาบเพชรฟรีไม่ต้องซื้อแบบโง่
อ๋อ
ปืนปันปันปัน
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยถามจริงทำไมรู้สึกเอมเบอร์มันโง่เอมเบอร์มันโง่ขนาดนี้วะเนี่ย
ๆมึงเพิ่งรู้อะ
เอา คนรู้
เหี้ยโคตรโง่เลยกูไม่ได้เล่นคาดีเลยโอ้ไม่นะ เตียดิ
มึงต้องเล่นต้นมึงเล่น late game ไม่ได้เปิดมาปุ๊บมึงทำดาบเราก็ต้องเป็นไรค่าเลยเอมเบอร์
เออเฮียแม่งโง่ชิบหาย ไม่ได้วะกูต้องเล่นคาที่แบบอยู่เกม late game กลางดีดาวะ
เฮ้ยเอาบ้านมันเลยไป ชมพูอ่ะอย่าไปไว้เลย
อืม กูตาบอดมากเลยกูหาเตียงไม่เจอ
แล้วเมื่อกี้ตอนที่กูไปกูเจอเตียงด้วยตอนที่มึงบอกว่าถ่ายเตียงไม่เจอ โอ้นั่นน่ะโคตรโล่งเลยไม่รู้อ่ะ
กูตาบอด
ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นอ่ะแต่กูเข้าแล้วอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมานี่อ๋ออ๋ออ๋อ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยไฟอุ้ย
เหี้ยเยอะเติดเดี๋ยวเยอะเติด
โอ้แล้วตายพอดีด้วยสมเพชเลยเฮีย เฮ้ยแล้วใครมาใครก่อวินาศกรรมวางเพลิงวะทำไมมันทุเรศอย่างนี้วะ
โซแซดเลย
ไม่รู้แต่ไม่ใช่กูอ่ะ
เนี่ยไอ้ที่คน
อ๋อ
ใครทำวะ
กูน่าจะเป็นกูมั้ง
มึงดูเชื้อไฟแม่งมันลามดูเด้
ไม่เอาก่อนกูตายกูทิ้งไฟไว้ไง
ไฟลามนี่เหี้ย
อ้าวแล้ว กูไปบวกกับสีเหลืองอ่ะ
enchant เหลืออยู่100 วิ สบายสบาย
ฉันผิดเองอุ้ยเหี้ยไดโนไดโน
ไอ้เหี้ยได เด็ก
มันจะแจ๊ตูดมึงอะไอ้เหี้ย
มาสู้กูดิถ้ามึงกล้าถ้ามึงเก่งกล้าสามารถก็เข้ามาโอเคมันเก่งมากไปแล้วไปแล้วมึงไม่ไหวแล้ว
มันตายไปแล้วนะ
อ่ะอ่ะแล้วกูอะ
มึงไหวอยู่แล้วดิ เอ้ากรนยิงตาย
โอ้โอ้โอ้นายโอ้
ก็เสียง
อุ้ยอุ้ยไก่ไอ้สัตว์นี่ไก่
โอ๊ยไอ้เหี้ยไม่ได้ขับไอ้สัสเหี้ยตอนนั้น
ไก่ไก่ ได้ยินเสียงไอ้เหี้ย เสียงกระต๊าก แต่กูไม่เห็นไก่ไงเหี้ย
เสียงความตายอะ
ว่าถ้ากูรู้กูตีไก่อะไรอ่ะ กูไม่เห็นไงกูมาได้ยินเสียงกูคิดว่าบั๊กเสียง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคน ไม่รู้ไปว่ามี
โอ้โหคิดเดียวข้อกับวอย
เนี่ย damage แม่งไหลเร็วมากเลยแต่แบบเว้อ
ไหลเร็วเดี๋ยวถ้ามึงเล่นสปินรัวๆ
เฮ้ยสายฟ้าสาม
ไดโนไปแล้วอ่ะ
เอาเกมเหรอ
ได้เวลาแก้ตูดพวกมันละ เฮ้ยนายอย่าแคมป์บ้านโอ้โหแคมป์บ้านเต็มรูปแบบเลย เรากำลังชักธงนายออกไปแล้วนะเพื่อน
ไก่กับใครวะ
น่ากูนะเพราะว่ากิ๊ก
อ๋อโอเค
มาอยู่ที่เพื่อนวะ
ว่าไงเพื่อน
ไปเพื่อนกลับบ้านไป
โอ้นายโอ้โอ้นายโอ้ <laughs> ตาย
เป็นเหี้ยอะไรวะ เห็นไตเข้าโลกไอ้สัตว์
โอ้ยนายจะเอาเราเหรอโอ้โอ้ เฮ้ยนายจะช่วยเพื่อนเปล่า <laughs> อย่าเดินหนีเฮ้ยนาย
โอ้ยโอ้ย เหี้ย
โอ้ยไอ้กูโอ้ยกูเกือบตาย
ปวดหัว โอ้ยยูตก
เฮ้ยนายโอ้ยนายอ๋อนายอ๋อเอากูตกด้วย
กูลืมไอ้เชี่ย ไอ้บ้านบ้าน
อุตส่าห์ยืน
อุ้ยไก่เหี้ย
เป็นเหี้ยเจ๊
ไก่เหี้ยฆ่ากู
เอาเหี้ยนี่เหี้ยนี่
ความจริงอันโหดร้ายไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไม่เข็ดละมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่ใช่ดาบเอมเบอร์แล้วเหี้ยคนโง่เลยสัตว์
แต่มึงต้องใช้ดาบเอมเบอร์แล้วล่ะ
ทำไมวะ
เพราะมึงทำได้แค่นั้นนะ
ก็เมื่อกี้กูไปตายแล้วไงด้วยดาบเอมเบอร์อะ มึงให้กูทำอะไรอีกอะ
มึงจะทำดาบหินนี่ดาบเหล็กนี่ไงไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ไง มันไม่มีดาบที่ดูอะไรเหี้ย
เอ้ย มึงตายแล้วมึงไม่ได้ดาบเพชรใช่ไหม
ไม่ได้ดาบเพชรไอ้เหี้ย
โอเคแสดงว่ามึงต้องถือดาบประจำตัว
เออส้นตีนไอ้เหี้ย เฮ้ยจบบ้านเถอะ
ไม่มีวาสนา
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูออกคิวทำไมอ่ะ
เอ้ยไม่เอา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 
เช่น
ไม่เอาไอ้เหี้ยอะไรเดี๋
กำลังหนุกเลย
ยวไก่มันฆ่ากูเนี่ย
ไม่ไว้ไก่มันก็ยืนโง่ๆมึงเดินไปให้มันจิก
เอ๊ะ เออไม่ค่อยยืน
มันปลาไงเหี้ยพวกเหี้ยนั่นน่ะ
เออไม่เป็นไรหรอก
ทำอุดรูก่อน สวัสดีเพื่อนนาย สวัสดีเพื่อนไอ้
ก็เลือดสายฟ้ากับมึงเลือดสายฟ้ากับขี้เหมือนกูใช่ไหมถ้าให้เดา
มึงรู้ได้ไง
ก็กูก็ได้
<laughs> เอาความจริงมาเปิดเผย
สวัสดีไอ้เพื่อนเกิร์ล สวัสดี เฮ้ยนาย
เจเข้าปะ
มึงเห็นมันละไอ้เหี้ยนั่นกำลังตีตูด
เฮ้ยนาย
ตูด
มาที่นาย เฮ้ยเฮ้ยทางเฮ้ยกูกลับก่อน
อุ้ยเกือบเลย
เฮ้ยใครมีบล็อกสัก100
<laughs>
200เอามาให้กูหน่อยดิ
ใครจะมีวะไอ้เหี้ย
งั้นกูกลับบ้านก่อนนะ
เฮ้ยมันปาไก่มาแล้ว
กูไม่สนนะกูไม่สนนะกูกลับบ้าน
อุ้ยเหี้ยไอ้ไก่อติเมตเหี้ย
บอกให้พวกมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เอาเลยวะเจ
มึงกูมีนโพแล้ว
นี่กลับก่อนกลับก่อน
ไก่ก็น่าเล่นนะเนี่ยพอเห็นพวกที่นี่เลยเออน่าเล่นเว้ย
หน้าทุกอย่างไอ้เหี้ยยกเว้นอย่างเดียวหน้า
อ้าวละ
รอเล่นมันแค่เป็นประโยคบอกเล่าน่ะ
เตียงมันแตกแล้วสินะ
แต่เอาดิกูเป็นคนตีอะ
เอ้ยอย่าพึ่งไอ้เหี้ย
แต่มึงเฮีย
ไม่ทันแล้วคนมันแตกไปแล้วคุณ
โถยดอกจริง
อุ้ยนาย นายชุด
มึงเห็นไหมนะมันต่อยมาล่อเลยนะไอ้เหี้ยโอ้โห
เอ็มมันรอแล้วไงเพื่อนชาย
ต้นตีนเถอะ โอ้โหแล้วแม่งพร้อมปลาไก่อัดกูด้วย
ไม่ถึงเหรอ
เสียงเกย์ว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ถึงเหรอเฮ้ย โอ้โหไอสัตว์
โอ้ยมึงเนี่ยนะ
กูไม่ได้มองเฮ้ย easy
โอ้ยเฮ้ยมึงว่าไงนะไอ้สัส
เฮ้ย easy ว่ะ
ไปแพ้พร้อมนะ
เอาวะ
3 2 1ไปละ
ไป